ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเช้านี้ก็มา จะทำ ต้ม กระดูกอ่อนนะครับกระดูกหมู กับใบมะขาม นะครับ ก็ตั้ง ตอนนี้กำลังปรุงครับ ตั้งน้ำให้เดือด ก่อนนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะได้เคี่ยวกระดูกหมูก่อนนะครับก่อนที่จะต้ม ใส่หอมกับกระเทียมลงไปก่อน นะครับเพื่อให้น้ำมัน หอมหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเคี่ยวกระดูกหมูให้น้ำมันเดือดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าใส่น้ำ ยังไม่ร้อนเดี๋ยวน้ำมันจะคาวเนื้อหมู คาวกระดูกหมูนะครับ ให้น้ำมันเริ่มเดือดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่กระดูกหมูให้น้ำมันร้อนๆก่อนนะครับ ครับพอน้ำเริ่มร้อนก็ ซาไฟลงก่อนนะครับซาไฟลงเป็นไฟกลางก็ได้ นะครับแล้วก็ ใส่กระดูกหมูลงไปเลย นะครับ กระดูกหมูนี่ต้องเคี่ยวก่อนกระดูกอ่อน นะครับ เคี่ยวด้วยไฟกลาง นะครับสักพักหนึ่ง เคี่ยวด้วยไฟกลางก่อนนะครับ ให้มันสุกก่อนแล้วค่อยใส่ปรุงรสกับ ใบมะขามอ่อน นะครับ โอเคไปทำอย่างอื่นได้พลางเลย สักครู่หนึ่งเดี๋ยวมา จัดการใหม่นะครับ ครับต้มกระดูกหมูเนี่ยมันจะมีไขมันออกมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องตักไขมันนี้ทิ้งก่อนนี่ไขมันทั้งนั้น นะครับ ต้องตักไขนี่ออกก่อน ไม่รู้จะกินไปทำไม เห็นไหม นะครับต้องตักไขนี่ออกก่อน ครับต้องตักไขออก นะครับ ไขมัน ที่มันเกิดจาก ยังมีติดไขมันอยู่ก็ต้องตักออก ครับก็น่าจะได้แล้วทีนี้ก็ ใส่ใบมะขามยอดมะขามอ่อนลงไปเลย นะครับเด็ดไว้แล้วล้างไว้แล้ว ก็ใส่ยอดมะขามอ่อนลงไป อย่าเยอะมากเดี๋ยวเปรี้ยว เปรี้ยวไม่อร่อย นะครับเปรี้ยวเยอะไม่อร่อย ใส่ลงไปก่อน นิดเดียวเกินใส่นิดนึงก่อน เพราะว่ามันกินเป็นผักได้ด้วยยอดมะขามอ่อน โอเคเดี๋ยวปรุงรสกัน ให้เดือดครั้งหนึ่งแล้วก็ปรุงรสกัน เริ่มใช้ได้แล้วต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วขาวผมใส่ซีอิ๊วขาวแทนใส่เกลือนะครับรสชาติมันจะดีกว่า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ใส่รสดีสักนิดหนึ่งก็ได้นี่รสดีนิดนิดหนึ่ง นะครับ เพื่อให้รสชาติมันดีขึ้น อย่าใส่เยอะ นะครับแล้วก็ค่อยๆชิม ไปชิมดูว่ามันอร่อยหรือยัง ครับ เพราะว่าถ้าใส่พวกนี้เยอะมันจะไปหนักกับไตเพราะว่าไตมันจะทำงานหนักในการกรอง สารเหล่านี้ออก ครับก็ทำเพื่อสุขภาพ ให้พออร่อยลิ้นนิดๆแล้วก็ ไม่หนักในการเวลาขับถ่ายด้วยนะครับ ทำง่ายๆครับต้องทำง่ายๆคงได้แล้วครับ กระดูกหมูก็น่าจะโอเค เดี๋ยวชิมนิดนึง นะครับชิมน้ำนิดนึง ในแรงงก อีกทีหนึ่ง ทีนึง ในแรงอก <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับลองไปทำกันดูนะครับทำง่ายๆทำกับข้าวกินเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ